ต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านหนองบึง พวกเราก็จะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมกิจกรรมรักสิ่งแวดล้อมไปกันเลย
โรงเรียนบ้านหนองบึง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง ตั้งอยู่ที่ หมู่สี่ บ้านหนองบึง ตำบลบัวแดง อำเภอประทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ด ปัจจุบันจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงระดับประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียน สามสิบแปด คน ข้าราชการครู สอง คน ครูช่วยสอน สาม คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน บริหารสถานศึกษาโดย นางสาวอุไรพร พึกกาเหลา รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน การดำเนินงานตามโครงการโรงเรียนรักสิ่งแวดล้อม โรงเรียนบ้านหนองบึงได้จัดกระบวนการเรียนรู้ด้านสิ่งแวดล้อมดังนี้ ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สองถึงสาม จัดกระบวนการเรียนการสอนและประสบการณ์ให้ผู้เรียน เรียนรู้ธรรมชาติรอบตัว สิ่งมีชีวิต สิ่งไม่มีชีวิต โดยคุณครูประจำชั้น พานักเรียนเดินชมธรรมชาติ รอบๆโรงเรียน เพื่อฝึกทักษะการสังเกต คุณครูและนักเรียนช่วยกันยกตัวอย่างต้นไม้ที่ตนเองรู้จัก แล้วสรุปกิจกรรมร่วมกัน ระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงประถมศึกษาปีที่หก จัดทำแผนการเรียนการสอนบูรณาการ โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามห่วง สองเงื่อนไข สามห่วงคือความพอประมาณ การมีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันในตนเอง สองเงื่อนไขคือ มีความรู้และคุณธรรม ของรัชกาลที่เก้า พร้อมทั้งนำหลักแนวคิดท่านสุชาติ พุทธลา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ร้อยเอ็ดเขตสอง คือ ปลูกกล้วยสิบหน่อ มะละกอสิบต้น มาเป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอน โดยโรงเรียนบ้านหนองบึง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ซึ่งเป็นโรงเรียนร่วมพัฒนา มูลนิธิ มีชัยวีระไวทยะ ได้สนับสนุนกิจกรรมด้านการเรียนการสอน ด้านการบริหารจัดการ และดูแลศูนย์เรียนรู้ สวนเกษตร วิสาหกิจเพื่อสังคม ของโรงเรียน โดยอบรมให้ความรู้แก่นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองบึง พร้อมลงมือปฏิบัติ กิจกรรมที่หนึ่ง การปลูกผักในเข่ง มีวัตถุประสงค์เพื่อให้สะดวกในการเคลื่อนย้าย โดยใช้สูตรผสมดิน หนึ่งต่อสองต่อสอง ประกอบด้วย ดิน ปุ๋ยคอก และแกลบดำตามลำดับ กิจกรรมที่สอง การปลูกผักลอยฟ้า มีวัตถุประสงค์เพื่อการเกษตรสำหรับผู้สูงอายุ กิจกรรมที่สาม การปลูกผักไฮโดรโปนิก มีวัตถุประสงค์เพื่อทำการเกษตรในพื้นที่ที่จำกัด กิจกรรมที่สี่ โรงเห็ด เอ ที เอ็ม มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นโรงเห็ดที่สามารถกดเงินได้ตลอดเวลา นอกจากนี้ มูลนิธิโรงเรียนมีชัยยังได้สนับสนุนกิจกรรม วิสาหกิจนักเรียน โดยนักเรียนสามารถนำผลผลิตที่ได้ไปขายเพื่อเป็นช่องทางในการหารายได้เสริมให้กับครอบครัวอีกด้วย โครงการโรงเรียนรักสิ่งแวดล้อมเป็นการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ และสร้างจิตสำนึกให้กับนักเรียนเห็นคุณค่าของทรัพยากร รวมถึงการร่วมกับชุมชนเพื่อให้เกิดการอนุรักษ์ และรักษาสิ่งแวดล้อมต่อไป สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการ และผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมการนำเสนอผลงานของโรงเรียนบ้านหนองบึง โรงเรียนบ้านหนองบึง ขอขอบพระคุณค่ะ